ขอแสดงความยินดีที่คุณได้รับรางวัลลีบิกกรุงเทพกำลังจัดกิจกรรมส่งท้ายปีผู้ที่เห็นวิดีโอนี้คือผู้โชคดีของเรามีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หากไม่สั่งซื้อจะไม่มีอีกแล้ววันนี้สามารถซื้อได้ในราคาต่ำสุดเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีเพียง ห้าสิบ เรือนเท่านั้นและมีให้เลือก หก แบบรับประกันของแท้สัญญาว่าถ้าปลอมยินดีคืนเงิน สิบ เท่าสนับสนุนการตรวจสอบจากเคาน์เตอร์มาพร้อมรหัสป้องกันการปลอมแปลง บรรจุภัณฑ์ป้องกันการปลอมแปลงมาพร้อมใบเสร็จและบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามนาฬิกาเรือนนี้ใช้ระบบกลไกที่แม่นยำทุกวินาทีถูกต้องหน้าปัดกระจกคริสตัลทนต่อการกระแทกและการตกหล่นร้านค้าขอบคุณแฟนๆผ่านกิจกรรมจับฉลากมีเพียง ห้าสิบ เรือนเท่านั้นการเห็นวิดีโอนี้หมายความว่าคุณได้รับรางวัลแล้ว รับประกันของแท้ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเป็นสัญลักษณ์ของสถานะและฐานะจัดส่งตรงจากร้านค้าอย่างเป็นทางการของเรามาพร้อมใบเสร็จจากเคาน์เตอร์ใช้สำหรับจำนำหรือประมูลได้ เคาน์เตอร์ลีบิกสนับสนุนการตรวจสอบสินค้าเราได้สำรองสิทธิ์ในการซื้อนาฬิกาให้คุณกรุณาสั่งซื้อโดยเร็วที่สุดภายในไม่กี่นาทีก็จะขายหมด หลังจากสั่งซื้อกรุณารอการตรวจสอบของเราประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันสามารถจัดส่งทั่วประเทศจนถึงขณะนี้เหลือเพียง สาม เรือนเท่านั้นกรุณากรอกข้อมูลของคุณโดยเร็วที่สุดเราจะสำรองหนึ่งเรือนให้คุณกิจกรรมครั้งนี้เป็นจริงและมีประสิทธิภาพสนับสนุนการชำระเงินเมื่อได้รับสินค้า